ก้องซดพชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเราสองคนนะคะค่ะ
ครับผม กับรายการ
ก้องซด
พชร์มูครับวันนี้อยู่กับผม
แต่ว่าแปลงร่างไปหน่อยนะเพราะสองท่านนี้ติดภารกิจสายมูกันใช่ไหมคะ
แปลงร่างครับ ใช่ครับ ใช่ครับพี่ผัดครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับวันนี้เราอยู่2คนนะแต่ยังเข้มข้นครับแล้วก็พาคุณผู้ชมไปมูเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็เบรกที่3บอกเลยพี่ผัดวันนี้เรามีของดีมาบอกคุณผู้ชมด้วย
ค่ะ ของดีที่พี่ผัดชอบ
พี่ผัดชอบแต่วันนี้พี่ผัดโอ้ยแต่งตัวสวยมากเลยนะครับ
ต้อนรับค่ะ
ต้อนรับเนอะ
ต้อนรับของดี
ครับผมครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเบรก3คืออะไรนะครับแต่ว่าช่วงนี้พี่ผัดอากาศร้อนมากเลยเนาะ
นะ อากาศร้อนคุณผู้ชมอยากจะบอกว่าอยากอยู่ในสตูดิโอตลอดเวลานะคะ เพราะว่าแอร์เย็นฉ่ำแบบพี่ผัดไม่ต้องจ่ายตังค์
ใช่ครับ แต่ว่าเมื่อวานผมกลับบ้านไปคืออากาศร้อนๆนะพี่ผัดอยู่ดีมันเย็นเยือกมาจากข้างในฮะ
คืออะไรอ่ะ
คือพอเราไปหยิบใบเสร็จมา1ใบครับแล้วก็ดูโอ้โห
ใช่
หนาวขึ้นมาทันทีเลยครับคุณผู้ชมฮะ
คือเวลาเปิดโซเชียลตอนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเป็น IG เอาเป็นว่าทุกแพลตฟอร์มทุกคนก็จะมีการแซมบ่นเรื่องบิลค่าไฟ
ครับ ใช่ฮะคุณผู้ชม
บ้านนี้ก็ไม่พ้นค่ะ
ครับ
บ้านคุณบีมกวี D2B นะคะน้องสาวนะคะออกมาโอดครวญเลยค่ะ
ครับผมนะฮะ
น้องบัวสโรชาบอกว่าโอ้อะไรเนี่ยทำไมบิลค่าไฟมันถึงได้กระโดดไปแบบนี้นะคะ
ครับ
ทั้งที่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ พวกเขาเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศกันค่ะ ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะ แต่ปรากฏว่าพอมาส่องบิลค่าไฟแล้วขึ้นแบบว่าต้องโอดครวญต้องร้องกันเลย
ก็คือมากกว่าปกติคือหนึ่งเลยคือไม่อยู่บ้านด้วยครับคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ ไปอยู่บ้านค่ะ
แล้วก็บิลค่าไฟก็มากกว่าปกติด้วยแล้วก็อีกทั้งบ้านนี่ติดโซลาร์เซลล์ด้วยนะพี่ผัด่
ใช
ก็คือทุกคนตกใจมากเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
คุณผู้ชมดูเลขสิเนี่ยเลขที่ออกนะ20,000 กว่าบาทอ่ะใชู่ไหมอ่ะเท่านี้ยังไม่พอค่ะยังมีอีกบ้านหนึ่งนะคะ
ห ครับ
บิลค่าไฟเกินครึ่งแสน
ฮะ
เกินครึ่งแสนนะ
ค่าไฟนะโรงงานเปล่า
ครึ่งแสนเท่าไหร่ครึ่งแสน50,000 นะ
คือแสนก็ 50,000
อันนี้เกินครึ่งแสนถามถูกต้องโรงงานหรือเปล่าไม่ใช่โรงงานนะคะนี่ค่ะบ้านคุณอั๋นภูวนาถนะคะเขาบอกว่าบิลค่าไฟมาเขาเนี่ยนะคะตกใจยิ่งกว่ายิ่งกว่าและยิ่งกว่าค่ะเพราะว่าค่าไฟเนี่ยนะคะปาเข้าไปครึ่งแสนนะคะนี่คุณผู้ชมดูบิลไหนลองโคลสใกล้ๆได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะค่าไฟแพงมาก
โห นี่ ก็คือจริงๆแล้วทุกๆปีนะในเดือนเมษาครับคุณผู้ชมครับเราก็จะทำใจไว้แล้วแหละยังไงค่าไฟมันก็มีการขึ้นนิดๆหน่อยๆอยู่แล้วแต่ว่าบางทีบางคนเนี่ยขึ้นถึงขั้นแบบกระโดดไป2เท่า
ค่ะ นี่ไงคะอยู่คอนโด
พี่ผัดเป็นไงบ้าง อ๋อ
อยู่คนเดียวลูกก็ไม่อยู่ใครก็ไม่มีมีแต่แมวค่าไฟก็โดดเหมือนกันค่ะจริงๆค่ะ
ครับ จริงเหรอ ขึ้นมาเยอะไหมครับพี่ผัด
ก็จากหลักแบบว่าพันกว่าบาทเป็นแบบประมาณ 4,800 อะค่ะ
ฮะ
จริงๆไม่ต้องหาค่ะ
ขึ้นมา 3,000
แล้วพี่เนี่ยเป็นคนปกตินะถ้าแบบไม่ใช่ร้อนแบบนี้พี่ผัดไม่นอนเปิดแอร์เพราะว่าเปิดแอร์แล้วจมูกมันจะแย่ตอนนี้มันร้อนก็ต้องมีเปิดเนาะเปิดบ้างอะไรบ้าง
ครับ นิดหน่อยใช่ไหมฮะ
ก็นี่แหละค่ะอย่างที่เห็นเนาะน้ำไฟก็ใช้ปกติ
ครับ
ไม่ใช่จะเดือดร้อนบ้านเราบ้านเดียวนะคะ
ครับ
คิดว่าบ้านของคุณผู้ชมหลายๆหลังหรือแทบจะทุกบ้านตอนนี้นะคะต้องมีปัญหากับค่าไฟเอาอย่างนี้ค่ะถ้ามันขึ้นตามปกติคุณผู้ชมก็ต้องรับมันไปแต่ตรวจหน่อยก็ดีเพราะน้องเคยบอกว่ามีบางที่
ครับ ครับ ใช่ฮะ ก็คือมีเพื่อนเนี่ยรู้จักกันเลยครับก็คือเป็นมีค่าไฟอยู่ดีค่าไฟกระโดดขึ้นมาเยอะมากแล้วก็เลยเอาบิลค่าไฟนะครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมสงสัยว่าค่าไฟทำไมเยอะขึ้นกว่าปกติ
ค่ะ ค่ะ อืม
ลองเอาบิลค่าไฟตัวเองไปตรวจที่มิเตอร์ไฟที่หน้าบ้าน
ค่ะ
นะครับบางทีเนี่ยผมเข้าใจช่วงเดือนเมษาหรือว่าบางทีเราใช้คนจด
อืม
มันจะมีการผิดพลาดหรือเคลื่อนนิดหน่อยครับเช่นเพื่อนของผมเนี่ยหน่วยท้ายเป็น040แล้วก็แต่ว่าดันจดเป็น
นี่ไง
404ก็คือขึ้นมาประมาณ300กว่าหน่วยก็คือเราก็เข้าใจเพราะว่าใช้คนจดเพราะคนจะต้องมาจดมาตราบางทีมาตราจะไม่ชัดเพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมครับบางทีเราอาจจะสงสัย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมอยู่บ้านไม่ได้อยู่คอนโดก็สามารถไปตรวจเช็คได้
อืม
นะครับเพราะว่าช่วงนี้ ร้อนมากจริงๆครับร้อนมากจริง
ตรวจเช็คหน่อยก็ดีนะคะทุกใบเสร็จทุกบิลที่ไปกินวันก่อนไปกินอาหารให้หลานเช็คปกติไม่เช็คเพราะมองไม่ค่อยเห็นใช่ป่ะ
ครับ
ไม่อยากใส่แว่นไงให้หลานเช็คเอาหลักร้อยเหมือนกันเกินมาเหมือนกันต้องให้ไปเปลี่ยนมาใหม่นะคะ
ครับผมเรียกได้ว่าก็ช่วงนี้นะคุณผู้ชมฮะเราก็เข้าใจครับก็คืออะไรที่เป็นคนในการเช็คมันก็มีข้อผิดพลาดนิดหน่อยเป็นเรื่อง
Human error
human error นะฮะยังไงก็ช่วงนี้อากาศร้อนๆครับอยากให้ทุกคนใจเย็น
นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าจับได้ว่า
นะครับ
human error ก็อย่าไปว่าเขาเนาะแค่แก้ไขให้เราก็พอแล้วนะคะเชิญจ้ะ
ครับ แก้ไขก็พอนะแค่ร้องเรียนไงก็พอแล้วครับโอเคครับแต่ว่าหนึ่งสิ่งเลยครับที่ทุกคนพลาดไม่ได้ครับกับนี่เลยฮะสำหรับท่านใดที่เป็นสายแอปพลิเคชันครับต้องมาทางนี้ครับกับ Melo Pop นะฮะได้เสิร์ฟคอนเทนต์สุด Exclusive ครับกับความฟินแบบ แพลตฟอร์มออนไลน์นะฮะอันดับหนึ่งนะฮะสายไอดอลและแฟนดอมนั่นเองครับกับ Melo Pop Music ครับแพลตฟอร์มอันดับหนึ่งสายไอดอลและแฟนดอมเปิดประสบการณ์การฟังเพลงออนไลน์แบบเต็มอิ่มกับคอนเทนต์สุด Exclusive ครับสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะฮะทั้ง Google Play Store และ App Store นะครับพร้อมจัดส่งไอคอนยิ่งฟังยิ่งได้นะครับดาวน์โหลดกันเยอะๆจะได้ไม่พลาดกับกิจกรรมความสนุกและความบันเทิงของ Melo Pop นั่นเองครับค่รับผมนะฮะส่วนเบรก2ครับพี่วันไทย
นี นะคะ ค่ะ
ผมไปทานอาหารมาร้านหนึ่งครับเป็นทานขนมปังครับเป็นขนมปังยีสต์ธรรมชาติร้านนี้อร่อยมาก
ยีสต์ธรรมชาติคืออะไร
ใช่เป็นยีสต์ที่เจ้าของร้านเลี้ยงเองแล้วก็หมักเองปลูกเพาะเองแล้วก็มาทำเป็นขนมปังแล้วมันอร่อยมากจริงๆดีต่อสุขภาพด้วยเพราะช่วยในเรื่องของการย่อย
อ๋อยน้องยีสต์ แล้วมันดีต่อสุขภาพยังไง อื
แล้วก็ร้านนี้สะอาดสะอ้านมากร้านน่านั่งมากนะครับแล้วก็เบรก3ครับคุณผู้ชมครับใครที่เป็นสายหยกนะฮะสายมูนะครับใส่กำไลข้อมือใส่เครื่องประดับยังไงให้มงคลนะครับติดตามเบรก3ได้เลยครับเดี๋ยวพักชมโฆษณาสักครู่หนึ่งครับ
ม จ้ะ ค่ะ ค่ะ
ก้องซดพชร์มู สวัสดีครับชาวก้องซดพชร์มูทุกท่านนะวันนี้ผมจะมาในแบบมินิมอลมินิมอลหน่อยนะเพราะตอนนี้ผมอยู่ในบรรยากาศร้านที่ทรงมินิมอลนะครับ อ่ะไม่ได้เหรอสวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับชาวก้องซดพชร์มูครับวันนี้เจิ้นเปลี่ยน mood and tone ไปนิดนึงครับเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านนะครับคีตะนั่นเองครับซึ่งเป็นหนึ่งร้านที่ผมบอกเลยนะ ของดีมากแล้วก็อร่อยมากจริงเมื่อสักครู่ผมมาถึงร้านก่อนผมขอเนี่ยคุณผู้ชมไปสั่งกาแฟก่อนเพราะอดใจไม่ไหวจริงๆเป็นไงแก้วกาแฟมินิมอลสุดๆไหมและภายในร้านของเราครับตกแต่งแบบทรงมินิมอลใครที่ แบบเป็นสาย slow life ผมแนะนำที่นี่เลยนะ ร้านคีตะนั่นเองครับ ซึ่งอยู่ริมถนนนะครับ ราชพฤกษ์นครอินทร์นั่นเองครับ แล้วก็ location ง่ายมากนะครับ search เลยข้างตลาดพระราม 5 นั่นเองครับ ร้านนี้คือจะอยู่โดดเด่นเลยนะฮะ แล้วก็แบบเป็นทรงขาวๆน่านั่งมากเลยครับ ร้านนี้นอกจากมีเครื่องดื่มที่อร่อยมากแล้วนะครับ จุดเด่นของร้านเลยคือขึ้นชื่อในเรื่องของขนมปัง ขนมปังเนี่ยใครที่ชอบทานขนมปังต้องมาร้านนี้นะฮะเพราะว่าร้านเนี้ยใช้ยีสต์แบบธรรมชาติ และร้านนี้นะ เลี้ยงยีสต์เอง เลี้ยงยังไงถ้าทานข้าววันละกี่มื้อนี่คือไม่รู้เลยเดี๋ยวต้องสอบถามเจ้าของร้านนะฮะคือการที่เลี้ยงยีสต์เองเนี่ยเขาบอกว่าใครที่ชอบทานขนมปังแล้วรู้สึกท้องอืดย่อยยากที่นี่เลย เพราะว่าการที่ใช้ยีสต์ของตัวเองเนี่ยหรือว่าใช้ยีสต์จากธรรมชาติเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการย่อยนะครับท้องไม่อืดและรสชาติไม่ต้องพูดถึง perfect นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจิ้งขออนุญาตไปสั่งหน่อยนะฮะว่ามีเมนูอะไรบ้างมีเมนูอะไรที่น่ากินนะครับ ไปเลยครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็สั่งเมนูเรียบร้อยแล้วนะครับ ในระหว่างนี้เดี๋ยวนั่งรอแป๊บหนึ่งบรรยากาศร้านคือน่านั่งมากนะฮะอุ๊ยมาแล้ว
ทานแล้วค่ะ
ขอบคุณครับอุ้ยเจ้าของร้านมาเสิร์ฟเองเลยเหรอเนี่ยสวัสดีครับพี่พีทคร
สวัสดีค่ะสวัสดี
ั บ กำลังจะถามเลยนะครับคือผมมีหลายข้อที่สงสัยมากนะครับอย่างที่บอกไปนะครับก็คือร้านนี้จุดเด่นเลยคือเราใช้ยีสต์ธรรมชาติ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เลี้ยงเองเลยเหรอฮะ
เลี้ยงเองค่ะ
เลี้ยงยากไหม
ก็ยากค่ะต้องใช่ต้องมีความสม่ำเสมอ
ยากเหรอฮะ อ๋อ
ค่ะ
ทำไมเราถึงเลือกใช้ยีสต์จากธรรมชาติและยีสต์ที่เลี้ยงเองอะครับพี่พีทครับ
เพราะว่ามันจะให้กลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ในขนมปังรวมถึงเวลาทานเราก็จะย่อยง่ายท้องไม่อืด
อ๋อ ย่อยง่ายท้องไม่อืดด้วยนะฮะแล้วก็จุดเด่นของร้านเนี้ยคือเมื่อสักครู่เนี่ยผมได้มีโอกาสได้ชิมกาแฟแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
กาแฟดีมากและเครื่องดื่มคือแบบใส่ใจมากเห็นไหมฮะ
ค่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะทุกเมนูคือเดี๋ยวมาที่เครื่องดื่มก่อนนะเครื่องดื่มผมเห็นนะทำไมน้ำแข็งไม่เหมือนร้านอื่นเลยอะครับ
ที่ร้านเราเครื่องดื่มส่วนใหญ่นะคะจะใช้น้ำแข็งจากเครื่องทำน้ำแข็งบิงซู
อ๋อทำไมถึงต้องใช้เครื่องทำน้ำแข็งบิงซูฮะ
เพราะว่าน้ำแข็งเนี่ยมันจะมีความนุ่มแล้วก็เรามั่นใจในเรื่องของความสะอาด
อ๋อใช่เมื่อสักครู่ได้คุยกับพี่พีทก่อนพี่พีทบอกว่าที่เนี่ยหลักๆเลยอ่ะคือที่แต่งร้านแบบนี้คือ
ค่ะ ค่ะ
เน้นในเรื่องของความสะอาด
ใช่ค่ะ
เป็นหลักเลยแล้วก็วัตถุดิบนี่คือจะต้องคือเป็นจาก
ธรรมชาติให้ได้มากที่สุดแบบหลีกเลี่ยงพวกสารเสริมสารกันบูดเพื่อไม่ให้มีสารเคมีตกค้างอยู่ในผู้บริโภคค่ะ
ธรรมชาติ แล้วถ้าเมนูที่เป็น signature มีเมนูอะไรบ้างครับ
ถ้าเมนูขนมปังนะคะเมนูขนมปัง signature ก็จะมีเมนูไก่โคจิคัตสึก็จะเป็นไก่ทอดกรอบทานคู่กับซอสของที่ร้านก็มีความเข้มข้นเมนู อันนี้นี่อันดับหนึ่งมาตลอดเลยก็คือเนยอัลมอนด์ค่ะเนยอัลมอนด์เนี่ยเหมือนทานแล้วขนมปังหอมฉ่ำเนยกัดไปแล้วเจอความกรอบของอัลมอนด์อบสไลด์ค่ะ
ครับ พูดแล้วผมอยากกินแล้วเนี่ยได้ข่าวว่าที่นี่ก็มีเมนูหลากหลายเมนูมากที่เป็นเมนู
ค่ะ ค่ะ
special รวมถึงเมนูใหม่ วันที่เรามาถ่ายเนี่ยมีเมนูใหม่อะไรบ้างฮะ
ใช่ค่ะ มีเมนูใหม่ก็จะมีเมนูแนะนำเป็นเมนูปังเย็นค่ะแล้วก็พุดดิ้งลูกตาล
ปังเย็น งั้นเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยครับพี่พีทครับเดี๋ยวมาแนะนำในแต่ละเมนูนิดนึงได้ไหมฮะอันนี้เมนูที่เป็น
ค่ะ
signature เลยใช่ไหมครับ
ใช่เมนูนี้ไก่โคจิคัตสึค่ะไก่ทอดกรอบค่ะทานคู่กับซอสของที่ร้านเข้มข้นลองทานได้เลย
จริงเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตทานเลยนะครับ
เชิญค่ะค่ะ
เดี๋ยวเพื่อความปลอดภัยนะครับทางร้านก็จะมีแอลกอฮอล์นะครับเป็น food grade เลยนะฮะ ร้านนี้ใส่ใจในเรื่องความสะอาดมากนะครับ
<chuckles>
พร้อมนะฮะ
พร้อมค่ะ
ผมพร้อมนะครับ <laughs> อุ๊ยมีหลายเมนูมากเลย
อืม
ขอบคุณครับนี่นะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เมนูอะไรขอชื่อดีนะฮะ
ไก่โคจิคัตสึค่ะ
โคจิคัตสึนะฮะนี่ครับ
ใช่
คุณผู้ชม ขนมปังหอมมาก ไก่กรอบมากแต่เหนือสิ่งอื่นใดซอสดีมาก
ค่ะ
คือซอสดีมากจริงๆครับนี่ฮะคุณผู้ชมดูด้านในได้เลย เห็นไหมฮะ ผมว่าจะได้คำว่าขนมปังยีสต์ธรรมชาติเนี่ยมันดียังไง คือตัวแป้งคือดีมากดีมากจริงครับเมนูแรกก็อร่อยมากแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตลองอีกหนึ่งเมนูนะครับที่เป็นเมนู signature เหมือนกันก็คือ
ค่ะ เนยอัลมอนด์ค่ะ
เนยอัลมอนด์ด้านนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ
ขนมปังมันจะฉ่ำเนยกับกัดไปก็จะเจออัลมอนด์อบกรอบสไลด์
นะครับเป็นแบบนี้เลยนะฮะ ผ่านไหมครับผ่าน
ทาน <chuckles>
แซวเล่นนะฮะนี่ครับแบบนี้เลยนะครับน่าทานมาก ขออนุญาตนะครับ
เชิญค่ะ
สำหรับใครที่อยากจะฟินแบบผมแบบนี้นะฮะ อยากให้คุณพีทฝากร้านนิดนึงครับ
ค่ะ ที่ร้านคีตะขนมปังยีสต์ธรรมชาติสาขาตลาดพระราม 5 เปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เวลา 8 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็นจอดรถหน้าร้านได้เลยนะคะเบอร์ติดต่อของที่ร้านเบอร์
ครับผม
092-735-1166 ค่ะ
ใครที่สนใจครับสามารถสั่งได้เลยครับตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเป็นตัวแทนพี่ก้องกับพี่พลนะครับมอบป้ายมงคลนะฮะให้กับคุณพีทนะคร
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ับ อันนี้เพลงปังทุกร้านเลยนะนี่ครับต้องไหว้สองคนนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ <chuckles>
ถึงแม้ยังมีชีวิตอยู่นะครับแต่ว่าปังมากเลยนะฮะ โอ้ตอนนี้ลูกค้าต่อคิวข้างนอกเยอะมากครับเดี๋ยวครับให้พี่พีทไปรับออเดอร์ก่อนนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณพี่พีทมากเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ก้องซดพชร์มู
คุณผู้ชมครับพรุ่งนี้ก็คือวันหยุดแล้วนะฮะเสาร์อาทิตย์ครับเรากลับมาเจอกันในวันจันทร์นั่นเองครับยังไงก็เสาร์อาทิตย์นี้ขอให้ทุกคนเที่ยวอย่างมีความสุขนั่นเองครับวันนี้หมดรายการก้องซดพชร์มูแล้วครับเจอกันใหม่วันจันทร์ครับสวัสดีคร
ค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ